มาค่ะเช้านี้นะคะ เพิ่มพลังนะคะกับกาแฟปนัญชิตาค่ะ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำตาลไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย เพิ่มความสดชื่นนะคะ ก่อนเริ่มทำงานเช้านี้ค่ะ ก็เพื่อสุขภาพนะคะ ดีกว่าเราไปทานกาแฟ ตามร้านนะคะ อันนี้คือไขมันทาน น้ำตาล ไขมัน คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อน ก็ชง สัมผัสได้ถึงความหอมกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ